สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 24 เมษายน 2568 นำข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ อาจได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เงินอะไรครับ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นแหละครับ แล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ กรมบัญชีกลางเขาได้จัดทำปฏิทินเอาไว้แล้วว่าเดือนไหนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันไหน ผู้พิการได้รับเบี้ยคนพิการวันไหนทำนองนี้ กรมบัญชีกลางเขาได้มีการจัดทำปฏิทินไว้ตลอดทั้งปีงบประมาณแล้วนะครับ โดยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 จนถึงเดือนกันยายน 2568 12 เดือนของปีงบประมาณ 2568 กรมบัญชีกลางก็ได้จัดทำปฏิทินวันจ่ายเงินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตามข้อมูลปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและจ่ายเบี้ยผู้พิการนะครับ ตามข้อมูลนะครับ ตามที่กรมบัญชีกลางได้จัดทำปฏิทินวันจ่ายเงินเอาไว้ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ พฤษภาคม 2568 นี้ จะจ่ายวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับ จ่ายวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 แต่เนื่องจากในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เป็นวันหยุดราชการ อาจเลื่อนให้มารับเร็วขึ้นกว่าวันที่ 9 อาจเลื่อนมาเป็นวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับ อันนี้ต้องติดตามข่าวอีกครั้งนะครับ แนวโน้มที่จะเลื่อนเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะโดยหลักการการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและจ่ายเบี้ยคนพิการนั้นโดยหลักการนะครับ เขาจะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือน ถ้าวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันราชการไม่ใช่วันหยุด ก็จะจ่ายตรงวันที่ 10 นะ แต่ถ้าวันที่ 10 เดือนใดเป็นวันหยุดราชการกรมบัญชีกลางก็จะเลื่อนวันจ่ายเข้ามาเป็นวันทำการก่อนวันที่ 10 ซึ่งตามแผนการจ่ายเงิน หรือว่าตามปฏิทินการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลาง เขาได้วางระบบเอาไว้ว่าเขาจะจ่ายวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เพราะว่าวันที่ 10 พฤษภาคมเป็นวันเสาร์ วันที่ 9 พฤษภาคมเป็นวันศุกร์ ตามปฏิทินเดิมที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีโน่นแหละครับ เขาจะจ่ายวันที่ 9 พฤษภาคม 68 แต่พอดีปีนี้ปี 68 นะครับ วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นี่เป็นวันหยุดราชการ เป็นวันพืชมงคลนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะเลื่อนมาจ่ายเร็วกว่าวันที่ 9 เป็นไปได้สูง ก็จะอาจจะเลื่อนมาจ่ายวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 อันนี้ที่เราใช้คำว่าอาจอยู่นี้ก็เพราะว่าต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางก่อนนะครับ ถ้ากรมบัญชีกลางประกาศข่าวออกมาอย่างเป็นทางการว่าเลื่อนมาจ่ายวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นั่นแหละจึงจะเป็นข่าวอย่างเป็นทางการ แต่ณวันนี้นำมาแจ้งไว้ก่อนว่าอาจครับอาจเลื่อนมาเป็นวันที่ 8 นะครับ ซึ่งแนวโน้มคำว่าอาจจะเลื่อนเป็นวันที่ 8 นั้น สูงมากครับที่จะเลื่อนมาจ่ายวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 และจะทำให้พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการได้เงินเร็วขึ้นกว่าทุกๆเดือนที่ผ่านมาครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ